สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ครับวันนี้น้าหวังก็ออกหมายมาตกปลาครับผม เบ็ด3คันเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาหมายเก่าครับ มาหมายของเขานะครับ <laughs> น้าหวังยังไม่มี หน้าตีนะครับ วันนี้ก็เลยมาซ้ำหมายของเขาอยู่นะครับ ก็ลงไปได้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ เบ็ด3คันครับ เมื่อกี้น้าหวังเปิดกล้องไม่ทันนะครับผม ก็ปลา กินแล้วนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ ก็ไซส์สวยเลยนะครับปลานิลครับ เอาดึงอีกแล้วนะครับนี่ คันนี้ครับดึงอีกเมื่อกี้นี้ดึงนะครับ ก็ เงียบไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นครับผม นี่ครับผม ปลานิลครับผมแต้มแรกไซส์สวยเลยครับ เปิดกล้องไม่ทันครับผม เยี่ยมเลยครับแต้มแรก น้าหวังก็จะลงตะกร้อตะข่าย2คันนะครับ ตะกร้อหน้าดิน1คันนะครับ ตะกร้อพวง เมื่อกี้นี้แต้มแรก กินตะกร้อพวงนะครับ ก็รอลุ้นครับผม แต้ม2ครับผม <laughs> แต้ม2ตัวนี้เดียวครับผม ตัวนี้เดี๋ยวน้าหวังปล่อยนะครับ เลี้ยงไว้ก่อน ปล่อยไว้ เดี๋ยวตัวใหญ่แล้วค่อยมาเอา เงียบเลยครับวันนี้ <laughs> ปลาไม่ค่อยเข้าเลยครับวันนี้ เดี๋ยวลุ้นต่อครับ ถ้าเงียบแบบนี้ก็บ่าย 3ก็กลับบ้านครับ เอาอีกวะ ดึงตึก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  ไม่อยู่ โอ้วันนี้ ขาย6 เซน เอาไหน ขึ้นไหม โอ้ ลูกนี้ โอ้ <laughs> วันนี้ได้ปลาไซส์นี้ครับผม นี่ ไซส์4 เซน 5นี่ครับว่าแล้วทำไม ดึงของน้าหวังจังเลยแต่ว่า ปลาไม่ติดนะครับ ตะข่ายน้าหวังนี่6 เซน แต่ปลานี่4 เซน 5 4 เซนเนี่ย อ่ะมันๆครับผมได้2 ตัวครับผม ยอดเลย <laughs> สุดยอดเลย นี่เป็นไงครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม ไซส์ปลาดูไซส์ปลาเป็นไงครับ ตัวนี้นิดเดียวนะครับผมนั่นหล่นแล้ว หล่นเลยเดี๋ยวน้าหวังปล่อยนะครับ ไม่เอา มันไปไหนหมดเนาะปลาตัวใหญ่ๆ เอาปล่อย <laughs> วันนี้มันเป็นยังไงเนี่ยออกมาซ้ำหมายเขา เป็นยังไงเนี่ยปลาตัวน้อยๆเข้า ไม่หมานเลย เงียบเลยครับวันนี้นั่งเงียบเลย ท่านนี้ก็ชั่วโมงกว่านะครับกว่าจะปลากว่าจะดึง ปลา ดึงก็ตัวน้อยปลาตะกับน้อยนะครับ เดี๋ยวนั่งอีกสักพัก ถ้า มัน ไม่เข้าท่าก็ เลิกกลับบ้านดีกว่า <laughs> มาอีก2แต้มครับผม วันนี้เป็นปลาไซส์ปลาเกลือปลาทอดกรอบเอาครับเอา อ๋อกำลังทอดกรอบเลย ไปครับไปลุ้นกันต่อครับผม ครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ ไม่ค่อยหมานเลยครับวันนี้ <laughs> ได้ปลา5ตัว วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ ตอนนี้ก็นิ่งอยู่เลยนะครับเมื่อกี้นี่ มีดึงอยู่ทีเดียวนะครับคันแดงนี่ครับลงมาประมาณ2ชั่วโมง เพิ่งจะดึงเมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> ดึงก็ไม่ได้ปลาหลุดครับพันสลาย วันนี้ไม่ค่อยหมานเลยครับ ครับเมื่อกี้นี้ น้าหวังเห็นคันกลางดึงอยู่นะครับดึงตึกตึกตึก เดี๋ยวน้าหวังไปดูก่อนนะครับผมไปเช็คดูก่อน โอ้โห ได้ไม่หนึ่งแต้มครับผม ปลานิลครับ ไซส์ทอดกรอบครับผม วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าเลยครับ ก็ได้พอได้อยู่นะครับ พอได้ 4-5 ตัว เมื่อกี้ได้ไม่1ตัวนะครับ ก็พอได้กับข้าวอยู่นะครับ แต่ว่าตัวมันเล็กนะครับ เป็นปลาไซส์ทอดกรอบ เดี๋ยวอีกสักพักนึงน้าหวังก็ว่าจะเลิกแล้วนะครับ เดี๋ยว รอลุ้นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยว ถ้ามันปลาไม่เข้า ก็จะเลิกนะครับ เพราะวันนี้เป็นปลาไซส์เล็กๆนะครับ ปลาไซส์ทอดกรอบ ก็นั่งนานเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เช้า8 โมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2ก็ได้4ตัว ก็ได้5ตัว6ตัวประมาณนี้นะครับ ประมาณ5ตัว6ตัว ก็ คิดว่า พอได้กับข้าวอยู่ครับ ก็อีกสักพักหนึ่ง เนาะ น้าหวังก็จะนั่งให้เหยื่อหมดแล้วก็ว่าจะเลิกนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นชุดนี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วค่อยเลิก นานๆน้าหวังก็จะได้ออกหมายสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้าหวังก็ทำงานไร่นะครับทำงานอยู่ในไร่ข้าวโพดนะครับ ก็ ไม่ค่อยมีเวลาจะออกหมายนะครับ นานๆจะได้ออกสักครั้งหนึ่งนะครับ มาวันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมของเขานะครับ ที่น้าหวังเคยมานะครับ แต่ว่าก็ ไม่ค่อยได้ปลานะครับ วันนี้เขาก็มากันบ่อยนะครับ ปลาก็น่าจะ กินเหยื่ออิ่มแล้วเนาะ ไม่ค่อยกินเหยื่อ ปลาใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมด เข้าแต่ปลาเล็กๆนะครับรอลุ้นกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ น้าหวังก็ได้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ น้าหวังเก็บขึ้นมาไว้บนนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวน้าหวังก็เลิกแล้วนะครับผม เพราะว่า ไม่ได้ปลาครับผม อยู่ต่อก็ไม่ได้ปลา ได้แค่ พอได้กับข้าวนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวน้าหวังพามาดู ผลงานนะครับผม ผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับผม ได้แค่นี้แหละครับ วันนี้ พอได้กับข้าวนี่ครับ ก็ได้อยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับผม ปลาตะกับน้อย3ตัว ปลานิลใหญ่ ไซส์สวยนะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ หมายนี้ก็ตัวใหญ่เท่านี้แหละครับ ตัวนี้ก็น่าจะใหญ่สุดแล้วล่ะ <laughs> ก็พอได้กับข้าวอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ว่างงานครับ ก็เลยออกมาตกปลานะครับ มาออกหมายตกปลา ก็พอได้กับข้าวอยู่นะครับผม เบ็ดสามคันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้น้าหวังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม